สวัสดีจ้า มาจ้า กินข้าวนำแม่จ้า มุมเก่าอีกแล้วแม่นบ่จ้า เพราะว่ามันมีแสงเนาะค่ะเนาะ คันสิหันหน้าไปฝั่งโน้นน่ะมันก็ดำอะค่ะ จะบ่เห็นหน้าแม่เนาะค่ะ โอเค ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ กินข้าว มื้อนี้ก็มีอ่อมหมูใส่ดอกผักกาดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่อมหมูใส่ดอกผักกาดค่ะ นี่ นี่ค่ะ นะคะ แซ่บๆ จ้า แล้วก็สิมีไก่ย่างนำเนาะค่ะเนาะ มีแจ่วถ้วยเก่าเด้อจ้าเนี่ย นี่ค่ะ แล้วก็สิมีหน่อไม้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ นะ แต่ว่าเพิ่มมาด้วยสะเดาจ้ะ สะเดา แม่ซื้อ เพิ่นลวกขายเนาะค่ะเนาะ แม่ก็เลยซื้อมากำหนึ่ง ส่วนอ่อมนี่แม่เฮ็ดเองเด้อจ้ะเด้อ แซ่บคือเก่าจ้ะ แซ่บอีหลีพี่น้อง <coughs> คันนั่งตัวนี้สิบ่เห็นแนวกินแม่เนาะค่ะ คันเอาไว้ฝั่งนั้นก็สิบ่เห็นหน้าแม่อีกนะคะ หน้าขาวไปเนาะค่ะเนาะ แสงบ่ธรรมชาติเลย แม่ปรับกล้องบ่เป็น แม่นบ่จ้ะ ทนเบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อ ในกล้องอาจสิงามกว่าตัวจริง <laughs> หรือว่าตัวจริงงามกว่าในกล้องนะ <laughs> เว้าหยอกเด้อค่ะ <coughs> งามของเฮาเนาะ แม่ก็ว่าแม่งามแหล้วเนาะ แม่สิว่าแม่ขี้ร้ายได้จั่งใด บ่มีผู้ย้อง เฮาก็ย้องเองแหละเนาะค่ะ ย้องเจ้าของน่ะค่ะ มันเป็นยาใจเด้อจ้ะ ย้องเจ้าของ งามไผงามมันเนาะค่ะเนาะ ไก่ค่ะ หอม ผักอบหอม แซ่บ สะเดา มื้อนี้บ่ได้กินข้างนอกค่ะ แต่เช้า เสียงดังค่ะข้างนอก เสียงรถ เสียงคน แซ่บอีหลีค่ะ อ่อมหมู มันหวานกะหล่ำ หวาน บ่ต้องใส่หยังมากมายเลยค่ะ หมูก็นิ่ม เคี้ยวง่าย กินง่าย เรือ โอ้ย มันบ่เบิ่งเห็นยากเนาะ เอาเลย นี่ค่ะ เห็นบ่คะ กินข้าวจั่งใดค่อยสิงามจ้ะ บอกเลยเด้อจ้ะ วิธีกินข้าวกินจั่งใดค่อยสิงาม เวลาอ้าปากนะคะ คอมเมนต์มาให้แม่เบิ่ง อ่านแหน่เด้อจ้ะ ให้เบิ่งคลิปแม่ ติชมให้แม่แหน่เด้อจ้า ว่าแม่เป็นตาเบิ่งบ่ หม่องใดแม่สิปรับปรุงอิหยังจั่งซี้แหมจ้า อันใดบ่ถูกใจ ลูกๆ ก็บอกแม่ได้เด้อจ้าเด้อ ยุคแม่กับยุคลูกๆ อาจสิบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ สมัยยุคของแม่ก็สิบ้านๆ อยู่แต่ในบ้าน บ่ได้ออกไปไสล่ะค่ะ เห็นแต่เรือนน่ะค่ะ กลับมาก็ไปเฮ็ดเวียกค่ะ เข้าเรือนโลด อาบน้ำกินข้าวนอน ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดเวียก บ่ทันสมัย สะเดาบ่ขมเด้อจ้ะ คือว่าแม่แก่แล้วก็ได้ เฒ่าแล้วก็ได้ กินสะเดาบ่ขมก็เรียกว่าเฒ่าแล้วเด้ ก็เฒ่าแล้วเนาะจ้ะ <laughs> เคิ่งค่อนชีวิตแล้วก็เริ่มเฒ่าคือว่าแล้วบ่ กินไปบ่นไป กินบ่ได้หลายเนาะค่ะ เฒ่ามาแล้ว สมัยวัยรุ่น กินอิหยังก็แซ่บ แก่ขึ้นมาก็กินส่ำอิ่มน่ะจ้ะ แซ่บจ้ะ หน่อไม้ของมักพร้อมเด้อจ้ะ ผิดกระบูนก็อย่าหัวมันเนาะค่ะเนาะ ของแซ่บ <laughs> ต้องไปหาหมอเอา หมอมีอยู่จ้ะ <laughs> แนวใดมันแซ่บกินโลดจ้ะ มาจ้ะ สะเดานี่ก็ของมัก เห็นเป็นบ่ได้ก็ซื้อเลยค่ะ แพงก็ซื้อ อ้าว ไปยันกล้องตัวเองค่ะ <laughs> ดีมันบ่ล้ม <laughs> โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ก็สิอิ่ม ออกไปเฮ็ดธุระแล้ว เพราะว่ากินแต่เช้าสิไปธุระข้างนอกจักคราวเนาะค่ะเนาะ ซื้อแนวกินให้หมาน้อยนะจ๊ะ เอามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้แม่ขอฝากเลยนะจ๊ะเด้อ คันได้เบิ่งคลิปแม่ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้แม่แหน่ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้แม่แหน่ ว่าคลิปแม่เป็นจั่งใด เป็นตาเบิ่งบ่ สิให้แม่ปรับปรุงอิหยังกะคอมเมนต์มาได้เด้อจ้า แม่ก็สิได้อ่าน ขอบคุณหลายๆ สำหรับเข้ามาติดตามแม่ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยเด้อค่ะเด้อ ถ้าคอมเมนต์เข้ามาขอบคุณหลายๆ อีหลี เพราะว่าแม่อายกล้องอีหลีเด้อค่ะ แต่ก่อนนี่ พอลูกบอกเฮ็ดโลดแม่ ถ้าแม่มัก ลูกก็สนับสนุนให้แม่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ แม่ก็เลยอยากเฮ็ด เฮ็ดไว้ถ้าเบิ่งเจ้าของน่ะค่ะ ห่าลางเทื่อก็นอนเบิ่งเจ้าของค่ะ เบิ่งคนเพิ่นมาเบิดหลายแล้วค่ะ นะคะ ก็เลยเบิ่งเจ้าของนำแหน่ค่ะ เบิ่งไปหัวเราะไปล่ะจ้ะ สไตล์แม่เนาะค่ะเนาะ แค่นี้ล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ